สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ภายใต้โครงการบ้านพักข้าราชการตำรวจน่าอยู่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัว เราได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยใหม่ เป็นแฟลตสูง 5 ชั้น รองรับได้ 40 ครอบครัว ออกแบบเป็นอาคารแบบใต้ถุนโล่ง เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2564 แล้วเสร็จและส่งมอบวันที่ 8 มีนาคม 2566 ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง ณ เลขที่ 710 ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อทดแทนอาคารเรือนแถวหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ข้าราชการตำรวจพร้อมครอบครัว ได้ทยอยเข้าอาศัยตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2566 เป็นต้นมา เพื่อให้การบริหารจัดการบ้านพักไปตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการรักษาความสะอาดสถานที่ราชการ และการเข้าพักอาคารบ้านพัก ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2543 ข้อ 31 ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งผู้ปกครองอาคาร และผู้ช่วยปกครองอาคาร พร้อมจัดประชุมชี้แจงหน้าที่และบทบาทของผู้ดูแล รวมถึงสร้างความเข้าใจร่วมกันกับสมาชิกผู้อยู่อาศัย ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดระเบียบ ดูแลความสะอาด และรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านพัก เพื่อให้ที่นี่เป็นชุมชนแห่งความสุขและความปลอดภัย สะท้อนถึงความใส่ใจในคุณภาพชีวิตของข้าราชการตำรวจและครอบครัว พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความหวงแหนในบ้านหลังนี้ร่วมกัน หลายคนอาจไม่ทราบว่าแฟลตที่พักของเราอยู่ในซอยเล็กและค่อนข้างลึก ทำให้การนำส่งพัสดุหรือการเดินทางมาติดต่อมักเกิดปัญหา วันนี้เราจึงจัดทำป้ายบอกทางใหม่แบบถาวร ติดตั้งชัดเจนที่หน้าปากซอย เพื่อให้ทุกเส้นทางมาถึงเราได้ง่ายขึ้น มั่นใจและไม่หลงทางอีกต่อไป บริเวณทางเข้าแฟลตมีมุมอับสายตาที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุขณะเลี้ยวรถ เราจึงติดตั้งกระจกโค้งใหม่ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น และความปลอดภัยในการขับขี่ของผู้พักอาศัย ในส่วนหน้าตัวอาคารเดิมมีปัญหาบุคคลภายนอกบุกรุก และรถชนกระถางต้นไม้ เราจึงทำรั้วกั้นแบบคาวบอย กั้นแนว2ชั้น พร้อมทาสีใหม่จากขาวเป็นแดง ทั้งด้านในและด้านนอก ให้ดูสะอาดและโดดเด่นยิ่งขึ้น และเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้พักอาศัย กรณีที่จอดรถจักรยานยนต์ไม่เพียงพอ ต้องนำมาจอดตากแดดตากฝน บริเวณด้านหน้าแฟลต เราได้จัดทำหลังคาคลุมที่จอดรถจักรยานยนต์ขึ้นมาใหม่ หมดปัญหาตากแดดตากฝนสะดวกและเป็นระเบียบมากขึ้น จากปัญหาพัสดุสูญหาย และความไม่ปลอดภัยในพื้นที่แฟลต เราได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด 4 ตัว ครอบคลุมทั้งด้านหน้าและด้านหลังอาคาร พร้อมประสานเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ติดตั้งเพิ่มอีก 2 ตัว บริเวณทางเข้าออกซึ่งเป็นมุมอับสายตา เพื่อยกระดับความปลอดภัย และสร้างความมั่นใจให้ผู้พักอาศัยทุกคน จากศาลพระภูมิเดิมที่อยู่คู่กับแฟลตมานานกว่า 30 ปี แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่จิตใจของพวกเรายังคงผูกพัน เมื่อศาลหลังเดิมเริ่มทรุดโทรมไม่สวยงาม ผู้พักอาศัยทุกคนมีมติร่วมกัน สร้างศาลองค์ใหม่ให้งดงามและเหมาะสม ตั้งอยู่ด้านหน้าอาคาร เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่นี่ พิธียกศาลใหม่จัดขึ้นในวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา โดยมีพันตำรวจเอกสันทภวิทย์มากช่วย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้กำกับการพร้อมพี่น้องข้าราชการตำรวจ และครอบครัว ร่วมแรง ร่วมใจสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นเครื่องหมายของความรัก ความผูกพัน และความสามัคคีสำหรับข้าราชการตำรวจที่ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เบื้องหลังความเสียสละเหล่านั้น ยังมีครอบครัวและลูกหลานที่เฝ้ารอการกลับบ้าน ผู้กำกับการเล็งเห็นถึงความสำคัญของสายใยในครอบครัว จึงได้ดำเนินการจัดหาชุดเครื่องเล่นเด็กใหม่ ติดตั้งบริเวณสนามหญ้าด้านหลังแฟลตริมแม่น้ำแม่กลอง เพื่อให้บุตรหลานของข้าราชการตำรวจมีพื้นที่ในการเล่นสนุกสนาน และเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกายและจิตใจ พร้อมทั้งสร้างช่วงเวลาดีๆ ให้กับครอบครัวใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และเพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีของผู้พักอาศัยทุกช่วงวัย ผู้กำกับการยังได้จัดหาเครื่องออกกำลังกายสำหรับใช้งานร่วมกัน เพิ่มกิจกรรมที่สร้างความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งโคมไฟส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์ตามมาตรการประหยัดพลังงาน เพิ่มเติมในช่วงเวลากลางคืน เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษ และเพิ่มความปลอดภัยในการทำกิจกรรมยามเย็น อีกทั้งบริเวณกำแพงปูนแนวกั้นระหว่างโรงพยาบาลสมเด็จ มีสีซีดจาง ดูไม่สวยงาม จึงได้ทาสีขึ้นมาใหม่ ให้สวยงามยิ่งขึ้น ส่วนบริเวณพื้นริมแม่น้ำด้านหลัง มีรอยแตกร้าวจากการก่อสร้างประตูระบายน้ำได้ดำเนินการซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดังเดิมเพราะเราเชื่อว่าพื้นที่เล็กๆที่เปี่ยมด้วยความใส่ใจสามารถสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับครอบครัวตำรวจ ได้อย่างยั่งยืน
แอดนะคะเป็นแฟนของหมวดอนุชาพิมพ์สลานนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้กำกับนะคะ ที่ว่ามาทำให้ชีวิตชาวแฟลตของพวกแม่บ้านดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นให้ ลูกหลานได้เล่นกันของพวกแม่บ้านตำรวจพาเด็กๆลงมาเล่น แล้วก็มีพืชผักสวนครัวให้กับพวกแม่บ้านได้ เก็บมารับประทานค่ะ
ความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในที่พักอาศัย บริเวณชั้นต่างๆไม่มีสิ่งของวางให้รกตาผู้พักอาศัยมีกิจกรรมช่วยกันทำความสะอาดเก็บกวาดขยะทั้งตัวอาคารและบริเวณพื้นโดยรอบ มีผู้ช่วยปกครองอาคารคอยสอดส่องดูแล คือภาพสะท้อนของความร่วมมือและจิตสำนึกที่ดีในการอาศัยอยู่ร่วมกัน ได้จัดทำโรงเก็บถังขยะ พร้อมจัดหาถังขยะให้เพียงพอ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการตำรวจที่พักอาศัย โดยมีการจัดเก็บขยะเป็นประจำทุกวัน
ครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นโรงจัดเก็บขยะ เราจะเก็บขยะทุก วันนะครับ เวลา 18:00 น. เมื่อก่อนเป็นห้องน้ำของช่างที่มาก่อสร้างนะครับ แล้วก็ภาพลักษณ์จะไม่สวยงามเท่าไหร่ ท่านผู้กำกับเลยปรับภูมิทัศน์ใหม่ นะครับ ก็สร้างเป็นโรงเก็บขยะ และโรงคัดแยกขยะไปในตัวนะครับเฉพาะตรงนี้
และที่น่าชื่นชมยิ่งกว่านั้น ผู้พักอาศัยทุกห้องยังร่วมแรงร่วมใจ คัดแยกขยะรีไซเคิลเช่นขวดพลาสติกและขวดแก้วเพื่อนำไปจำหน่าย รายได้ที่ได้จากการคัดแยกขยะ นำกลับมาพัฒนาแฟลตที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำมันสำหรับเครื่องตัดหญ้า หรือปุ๋ยใส่แปลงผักสวนครัว นี่คือพลังเล็กๆของความร่วมมือที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ บ้านหลังที่สองของตำรวจ คือสถานที่พัก ที่ต้องปลอดภัย อบอุ่น และน่าอยู่ อาคารมีสภาพเรียบร้อยสวยงามมีต้นไม้ให้ความร่มรื่น ที่ผ่านมามีปัญหาสัตว์เลื้อยคลานเช่นงูและนกพิราบ แอบเล็ดลอดเข้ามาบริเวณด้านหลังห้องพัก ผ่านช่องเปิดโล่ง ซึ่งนอกจากจะสร้างความรำคาญใจแล้วยังอาจก่อให้เกิดอันตรายและนำเชื้อโรคต่างๆเข้ามา ผู้พักอาศัยได้ทำที่กั้นเพื่อแก้ปัญหาแต่เนื่องจากต่างคนต่างทำไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยและดูไม่สวยงาม ผู้กำกับการได้รับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ใต้บังคับบัญชา และตระหนักถึงความจำเป็นจึงได้ดำเนินการติดตั้งตาข่ายเหล็ก ปิดกั้นบริเวณด้านหลังห้องพักอย่างมิดชิดทุกห้อง ในรูปแบบเดียวกันเพื่อความสวยงาม เพื่อให้ที่พักของตำรวจทุกนายเป็นพื้นที่ปลอดภัยทั้งต่อร่างกายและจิตใจ นี่คือความใส่ใจเล็กๆที่มีความหมายใหญ่ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ผมสิบตำรวจโทนทีหุ่นสูงเนินครับ เมื่อก่อนที่แฟลตครับจะมีนกพิราบเข้ามาครับ แล้วก็เกิดความสกปรกครับ ผู้กำกับก็เลยจัดหา ตะแกรงเหล็กมาติดให้ครับ ตอนนี้ไม่มีนกพิราบเข้ามาแล้วครับ
การซ้อมแผนเผชิญเหตุไฟไหม้อาคารแฟลตที่พัก จัดให้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดไฟไหม้ ที่อาคารแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจ เพื่อเสริมสร้างความพร้อม ความเข้าใจ และทักษะในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน การฝึกซ้อมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างเบญจธรรม ที่ร่วมให้ความรู้สาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง รวมถึงฝึกปฏิบัติการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกต้องและปลอดภัย ข้าราชการตำรวจทุกนายพร้อมครอบครัว ได้มีโอกาสร่วมฝึกซ้อมในสถานการณ์จำลอง เรียนรู้ขั้นตอนการอพยพ และการช่วยเหลือตัวเองในภาวะวิกฤต การซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติได้อย่างมีวินัยและพร้อมเพรียง สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการดูแลความปลอดภัยของชีวิตทั้งตนเองครอบครัวและประชาชนในพื้นที่
ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามนะครับที่นะครับให้ดับเพลิงเทศบาลเมืองสมุทรสงครามและเจ้าที่สว่างเบญจธรรมนะครับมูลนิธิได้เข้าร่วมซ้อมแผนวิธีการใช้นะครับถังยาดับเพลิงเคมีและใช้วิธีใช้รถน้ำดับเพลิงนะครับ
ท่ามกลางสภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้น ผู้กำกับการเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวตำรวจ โดยร่วมกับกตล.มอบข้าวสารให้ข้าราชการตำรวจ มีโครงการอาหารกลางวัน ในวันเวลาราชการทานที่สถานีตำรวจ ส่วนการดำรงชีวิตที่แฟลตนั้น ผู้กำกับการได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ด้วยการจัดทำแปลงปลูกพืชผักสวนครัว บริเวณที่พักทั้งด้านหน้าด้านหลัง โดยข้าราชการตำรวจพร้อมครอบครัว ได้ช่วยกันปลูกผักรดน้ำใส่ปุ๋ยบำรุงรักษา เพื่อให้กำลังพลและครอบครัวสามารถเก็บผลผลิตมาใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารในแต่ละวัน เช่น พริก ข่าตะไคร้ ผักชะอม ผักกินใบ หรือดอกแค นอกจากพืชผักที่ปลูกเอง ยังสามารถจับสัตว์น้ำจากแม่น้ำแม่กลอง ใกล้ที่พัก ไม่ว่าจะเป็นการตกกุ้ง ตกปลา หรือทอดแห สัตว์น้ำที่ได้นอกจากนำมารับประทานร่วมกันภายในครอบครัว หากเหลือยังสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้เพิ่มมาอีกช่องทางอีกด้วย นอกจากนี้ ได้ร่วมกับกรมประมง บริษัท CPF ทำการฝึกอาชีพการทำน้ำปลาจากปลาหมอคางดำ และทำน้ำหมักชีวภาพให้กับกลุ่มแม่บ้านตำรวจข้าราชการตำรวจ เพื่อเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้เสริม ลดรายจ่ายอีกช่องทางด้วย
กรมประมงเขาร่วมกับภาคเอกชนเปิดอบรมการกำจัดปลาหมอคางดำด้วยการนำมาหมักเป็นน้ำปลา นำร่องก่อนเลยกับสมาคมแม่บ้านตำรวจจังหวัดสมุทรสงคราม
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีดำรงแก้วประเสริฐ แต่ก่อนนั้นได้พักอาศัยอยู่ด้านนอกโดยการเช่าก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแต่ปัจจุบันผมได้มาพัก แฟลตข้าราชการหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการงานแล้วก็ จะทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆก็อยู่ด้านหน้าของแฟลตที่พักอาศัยรวมทั้งประมงชายฝั่งเพื่อได้ทั้งกุ้งนะครับนี่ที่โค้ชจริยาถือเพื่อไว้กินล่าหลังจาก พอกินก็จะนำไปขายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวถึงมันจะไม่มากแต่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างความปกติโดยความเป็นสุขนะครับ
บ้านพักที่สวยงาม ไม่ได้สะท้อนแต่ความเรียบร้อย แต่ยังเปล่งประกายความรักความสามัคคีของครอบครัวตำรวจอย่างแท้จริง